จ้าพี่สาวรุ่งนะครับ จากเพื่อนวิวีนะครับ พี่โจส่งสีเขียวมา พี่โจส่งสีเขียวมา พี่รุ่งเลยบอกพี่โจ ว่าของ เพื่อนวิบสีม่วง ได้ส่งให้เลยแล้ว อีก5 นาทีเด้อครับอีก5 นาทีเจ้าบ้านจะขออนุญาตลงไลฟ์นะครับ สวัสดีทุกเอา ถึงไหนแล้วเนาะ พี่แอปเปิลก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับ พี่รุ่งนภาขอบคุณครับ พี่ชายโจ้จากน้องยูยี่นะครับ น้องยูยี่จากพี่เพชรลุงป้า สวัสดีทุกบ้านจากพี่กิตนา พี่กิตนาสวัสดีครับนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่สาวเจนจิราจากพี่รุ่งนภานะครับ เอาแบบนี้5 9 13เมื่อยขา <laughs> ขอบคุณครับ พี่เจนนะครับ พี่น้องกล้วยหอมนะครับ ขอบคุณครับ เจ้าบ้านพี่ชายแอบ <laughs> ครับ น้องยุยี่ครับ ขอบคุณครับนะครับ จำได้แต่ทดสอบว่า น้องยุยี่เอ้ยน้องวิวีจะหนีไปไหนไปไหมจริง <laughs> พี่เพียนขอบคุณครับพี่เพียนสตอรี่นะครับ ขอบคุณครับนะครับ สวัสดีค่ะน้องกิตนาจากพี่รุ่งนภานะครับ พี่สาวเจนค้าจากน้องยูยี่นะครับ สวัสดีน้องช่างโจขอบคุณครับ พี่กิตนานะครับ ช่างโจครับจากพี่สตอรี่ข้างทางนะครับ น้องแอบดีครับขอบคุณครับนะครับ พี่ น้องกล้วยหอมนะครับ หรือพี่เจนจิรานะครับ ทุกท่านสวัสดีค่ะจากพี่เพนสตอรี่ข้างทางนะครับ เอา ใช้คอมแล้วมันคลิกแล้วมันกระโดดนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ จากพี่เพนสตอรี่ข้างทางนะครับพี่สาวเพนค้าจากน้องยูยี่นะครับ พี่กิตนาพี่เพนสตอรี่ก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับ น้องคนึงนิดนามสกุลแก้วเก้า <laughs> จากพี่โจกัลยา พี่ลุงนภาพี่กิตนาพี่เพนสตอรี่ก็ส่งกำลังใจมาให้น้องประธานรุ่งจากพี่น้องกล้วยหอมนะครับ พี่เพนลุงป้าก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับ เลขาเพนจากพี่น้องกล้วยหอมนะครับ พี่กิตค้านะครับ จากน้องยูยี่นะครับ สวัสดีพี่เพนจากพี่กิตนานะครับ น้องชายโจ้นะครับ จากพี่น้องกล้วยหอมนะครับ สวัสดีครับพี่เพนสตอรี่ข้างทางจากพี่รุ่งนภานะครับ น้องสาวีฟจากพี่น้องกล้วยหอมนะครับแอปเปิลจากพี่น้องกล้วยหอมนะครับ สวัสดีครับ ท่านกล้วยหอมลูกงอมหรือยังครับ จากพี่โจกัลยานะครับ พี่รุ่งนภาก็ส่งกำลังใจมาให้น้องวีฟนะครับ จากพี่กิตนานะครับ พี่จีนน่ารักครับผมนะครับ จากพี่โจกัลยานะครับ พี่รุ่งนภาก็สืบนามมาขอบคุณครับนะครับ น้องสาวคนเล็กนะครับ จากพี่น้องกล้วยหอมนะครับ มาล้างจานกันครับ จากพี่กิตนากินข้าวอิ่มแล้วบอกพี่กิตนาขอบคุณครับนะครับ พี่ชายโจกัลยานะครับ จากเพื่อนวีนะครับ เปลี่ยนนามสกุลใหม่แล้วเนี่ย พี่กิตก็ส่งกำลังใจมาให้นะ ขึ้นนานแล้วเลยครับพี่ชายนะครับ ขึ้นได้10 นาทีนะครับ น้องยูยี่นะครับ15 นาทีก็จะลงแล้วนะครับ คุณกิตนะครับ จากพี่น้องกล้วยหอมนะครับ พี่กิตนาก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับ พี่สาวเจนค้าจากเพื่อนพี่ๆนะ พี่กิตนาพี่เพนลุงป้าก็ส่งกำลังใจมาให้กำลังงอม <laughs> กำลังงอมเลยนะครับ กินไม่ทันแล้วนะ จากพี่น้องกล้วยหอม พี่กิตค้าจากเพื่อนพี่ๆนะครับ สวัสดีเอฟเป็น123นะครับ จากเป็น132แล้วเนาะ จากพี่กิตนานะครับ พี่น้องกล้วยหอมก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับ พี่สาวสตอรี่ค้าจากเพื่อนวิวี่นะครับ แอปเปิลค้าจากน้องยูยี่นะครับ <coughs> พี่กิตนาก็ส่งกำลังใจมาให้นะ พี่น้องกล้วยหอมนะครับ พี่น้องกล้วยหอมค้าจากเพื่อนวิวี่นะครับ พี่สาวจีนและน้องๆสวัสดีค่ะนะครับ จากพี่เพนสตอรี่นะ พี่กิตนาพี่เพนสตอรี่ก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับ เพื่อนวิวี่ขอบคุณครับนะครับ13 ล้านดวงใจกับ15 ล้านไลค์นะครับ เอาได้เวลาแล้วเดียว15 นาทีแล้วนะครับโบกไม้โบกมือเลยเด้อครับ ผม695อ๋อยินดีด้วยเด้อครับพี่กิตนานะครับ เดินเป็นโจร500ไปแล้วนะ เมื่อไหร่จะหันกล้องครับ <laughs> หันไปใส่ชุดทำงานอยู่นะครับ หันไปใส่น้องน้องยุยยี่นะครับ หันไปทางนี้บอก หันดูดอกดาวเรืองนี่บอก ดอกดาวเรืองก็สีเหลืองนะครับ หันไปเบิ่งต้นมะพร้าว เอาโบกไม้โบกมือเลยเด้อครับ เจ้าบ้านจะขออนุญาตลงไลน์นะครับ จะได้ไปเก็บงานต่อนะครับ หันไปต้นมะม่วงครับ <laughs> จากพี่โจกัลยานะครับ เพื่อนบีก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับ เอามาใครอะไรเนาะคนนี้